สวัสดีครับรายการครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง YouTube ชีพธรรมคำวิเศษณ์นะครับยามก่อนดึกนะฮะ ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสี่สิบเก้านาทีนะครับก็ ต้องขอแสดงความยินดีกับพรรคประชาธิปัตย์นะครับ ที่ ชนะการเลือกตั้งนะครับที่ การเลือกตั้งซ่อมนะครับที่จังหวัดสงขลาและจังหวัดชุมพร นะครับก็โอ้โหยอดเยี่ยมนะครับก็ขอแสดงความยินดีด้วยครับครับ Twitter แฮชแท็กเลือกตั้งซ่อมก็ ขึ้นมาอันดับหนึ่งเลยนะครับ โอ้โหประชาธิปัตย์ยอดเยี่ยมฮะยอดเยี่ยมมากนะครับไม่ธรรมดานะครับ ขาดลอยนะครับ ผลการเลือกตั้งนะครับคะแนน ยังไม่เป็นทางการนะครับ อิสระพงษ์มากอำไพครับ สี่หมื่น ห้าพันสี่ร้อยสามสิบ นะครับ ขณะที่นายวรพล อนันตศักดิ์นะครับก้าวไกลนะครับ สามพันสองร้อยยี่สิบเอ็ด คะแนน ชวลิตอาจหาญพรรคพลังประชารัฐครับ สองหมื่น แปดพัน หกร้อยยี่สิบเอ็ด นะครับ มาดูแบบล่าสุดนะครับ เรียกว่าประกาศกัน นี่ฮะชุมพรก็ ขาดลอยนะครับนี่ เนชั่นยี่สิบสองครับจุลินโพสต์ขอบคุณหลังประชาธิปัตย์ คว้าชัย เลือกตั้งซ่อมชุมพรสงขลา แน่นอนมากนะครับ แน่นอนมากแน่นอนมาก ประชาธิปัตย์แน่นอนมากนะครับ เบญจาแสงจันทร์ ก้าวไกลขอบคุณทุกคะแนนเสียงพี่น้องชาวสงขลาและชุมพร ทุกคะแนนเสียงคือพลังและกำลังใจให้เราเดินหน้าต่อนะครับ อันนี้เห็นไหมครับขอบคุณ ขอบคุณทุกคะแนน เสียงจากพี่น้องประชาชนประชาธิปัตย์ชนะทั้งสองเขต ภาคใต้นะครับ อิสระพงษ์มากอำไพชุมพรเขตหนึ่ง สี่หมื่นแปดพัน เก้าร้อยแปดสิบเอ็ด คะแนนสงขลาเขตหก สี่หมื่น สุภาพรกำเนิดผลครับ สี่หมื่น เก้าร้อยสาม คะแนนอย่างไม่เป็นทางการนะครับแต่ว่าจะ ชนะแน่นอนแล้วครับ นี่ฮะ จุรินทร์ขอบคุณเลยนะครับ ก็ คุณธรรมนัสก็แพ้นะครับนี่ฮะ พลังประชารัฐสะดุดพลังประชาธิปัตย์พังงาดนะครับ จุรินทร์ขอบคุณ ครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็คง เกาะติดกันอีกทีอ้าวอนุสรณ์เอี่ยมสะอาดว่าไงจ๊ะ สิบเจ็ดนาทีที่แล้วสงคราม ไม่จบอย่าเพิ่งนับศพทหาร ธรรมนัสพรหมเผ่าบอกผมไม่เคยเห็นการเลือกตั้ง ผมไม่เคยเห็นการโกงเลือกตั้งแบบนี้มาก่อนไม่น่าเชื่อพรรค พรรคหนึ่งที่มีภาพทางการเมืองบริสุทธิ์ตลอดจะเป็นอย่างนี้ The Reporter ครับ The Reporter ประชาธิปัตย์ประกาศชัยชนะสงขลาเขตหก ระบุผลคะแนนชี้ว่าคนใต้ไม่ทิ้งประชาธิปัตย์ ปัดกระแสรอยร้าวพรรคร่วมรัฐบาลยัน มุ่งมั่นทำงานในพื้นที่ต่อไปด้านน้ำหอมเผยสิ่งที่จะทำคือ ลงพื้นที่ขอบคุณประชาชนนะครับอ่ะ ก็ขอแสดงความยินดีกับพรรคประชาธิปัตย์ด้วยนะครับ ก็ยังครองใจคนใต้อย่างแรงอย่างแรง นี่ครับเลือกตั้งซ่อมสงขลาชุมพรประชาธิปัตย์คว้าชัยชนะอย่างไม่เป็นทางการนะครับ โอเคอ้าวก็ อย่างไรก็ตามก็ขอแสดงความยินดีกับพรรคประชาธิปัตย์ด้วยนะครับ พรรคอื่นก็ยังคงต้อง พยายามกันต่อไปในภาคใต้นะครับ ก็ชนะทั้งชุมพรและก็สงขลาครับ ขอบคุณแฟนรายการทุกท่านที่ติดตามช่อง YouTube ชีพธรรมคำวิเศษสวัสดีครับ